ช่วง Health Talk สนับสนุนโดย โรงพยาบาลรามคำแหง
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้ยุ้ยและน้องทัพทิมก็นั่งอยู่กับคุณหมออริยาที่มาอายุรแพทย์ด้านประสาทวิทยาที่จะมาให้คำตอบกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอคะเมื่อกี้นี้นะคะพี่ยุ้ยก็เล่าให้ทีมฟังนะคะเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดในสมองตีบอะค่ะจริงๆแล้วโรคนี้คืออะไรเหรอคะ
ถ้าอธิบายง่ายๆนะคะ เหมือนกับ เรารดน้ำต้นไม้ ถ้าน้ำไปเลี้ยงไม่เพียงพอเนี่ยต้นไม้ก็เกิดอาการเหี่ยวเฉา ใบไม้ก็ร่วงแล้วก็ตายถูกไหมคะ ก็เหมือนกับหัวใจเลือดไปสูบฉีดเพียงพอไหม
อืม ค่ะ
หรือว่าที่ตัวท่อก็คือหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจผ่านคอขึ้นไปถึงสมองมีปัญหาหรือเปล่า
ค่ะ
ข้อที่สามก็คือตัวน้ำเลือดมีปัญหาไหม เช่นบางคนเลือดหนืดมากนะคะ มีความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงสูง
อืม
ก็ทำให้เกิดอาการเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ
อืม
ถ้ามีอาการแขนขาอ่อนแรงพูดกันไม่รู้เรื่องถามอีกอย่างตอบอีกอย่าง
อืม
อาจจะมีอาการเดินเซ
อื
เวียนหัวเห็นภาพซ้อน
ม ค่ะ
อันนี้เป็นการบ่งว่ามีปัญหาที่หลอดเลือดที่มาเลี้ยงสมอง ถ้าหลอดเลือดตีบเยอะ
ค่ะ
ก็จะอาจทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตถาวรก็ได้ค่ะ
จริงหรือเปล่าคะว่าถ้าเกิดว่าเราทานอาหารพวกฟาสต์ฟู้ดอย่างเฟรนช์ฟรายหรือว่าอาหารที่มีไขมันสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
จะทำให้หลอดเลือดในสมองตีบได้อะค่ะ
อันนี้เป็นส่วนที่จริงมากเลยค่ะ
อืม
ที่สำคัญนะคะ ฟาสต์ฟู้ดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะอาหารมันนะคะ
อืม
นอกจากนั้นเรายังได้เค็มแล้วก็ได้พลังงานออกมามากจนเกินไป ไขมันพวกนี้มันก็ไปแทรกสะสมอยู่ในชั้นของผนังหลอดเลือด ก็จะมีการหนาตัวขึ้นทีนี้พอหนาขึ้นหนาขึ้นมากๆเนี่ยรูขนาดหลอดเลือดเนี่ยมีขนาดเล็กลง
อื ม
วันดีคืนดีก็อาจจะตันไปเลยก็ได้ค่ะนอกจากเรื่องของไขมันสูงก็ยังมีเรื่องอื่นอีกค่ะ
อืม ค่ะ
ที่เจอบ่อยคือเบาหวานค่ะ
อืมค่ะ
อันดับที่หนึ่งเลย อันดับที่สองคือความดันโลหิตสูง
อืม ค่ะเช่น
เช่นคนที่สูบบุหรี่เยอะ ไม่ค่อยออกกำลังกาย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่เจอเยอะที่สุด
เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าโรคนี้เนี่ยเกิดจากไขมันอุดตันแสดงว่าโรคนี้เป็นเฉพาะคนอ้วนหรือเปล่าคะ
ข่าวร้ายก็คือเกิดได้กับทุกคนค่ะ
โอ้โหต้องระวังเป็นไฟห้ามกิน
พี่ยุ้ย
ปัจจุบันคนผอมนี่ก็มีไขมันสูงเยอะนะคะเนื่องจากอาหารแล้วก็กิจวัตรประจำวันของคนเราเนี่ยอยู่ในออฟฟิศเยอะขึ้น
อืม ค่ะ
ออกกำลังกายน้อยลง
อืม
แล้วก็มีความเครียด
อย่างนี้เนี่ยเราจะรู้ตัวเองได้ไงคะว่าตอนนี้เราเกิดภาวะไขมันสูงแล้ว
หนึ่งจากการตรวจเลือดค่ะ
อื
ก็ดูว่าปริมาณไขมันในร่างกายในเลือดสูงไหม
ม
มีเรื่องของเบาหวานหรือเปล่า คือดูเรื่องของเม็ดเลือดว่ามีความผิดปกติไหม ควรจะมีการตรวจเช็คความดัน เช็คสุขภาพนั่นเองนะคะ ถ้าต้องการดูว่ามีการตีบตันหรือยังอันนี้ต้องตรวจในการตรวจดูหลอดเลือดหนึ่ง
อือฮึ อืม
ทำอัลตราซาวด์ซึ่งง่ายสะดวกแล้วก็ไม่เจ็บตัว
ค่ะ
ดูว่าความหนาของผนังหลอดเลือดหนามากน้อยแค่ไหนเริ่มมีการแทรกซึมของชั้นไขมันหรือยัง
อืม ค่ะ
มีปัจจัยเสี่ยงมากขึ้นไหม
ค่ะ
สองก็คือดูว่ามีการตีบหรือยัง ถ้าตีบจะได้ไปแก้ไขป้องกัน
อือฮึ
วิธีที่เหลือก็คือเป็นการเอ็กซเรย์ด้วยคลื่นแม่เหล็ก อันนี้ก็เป็นการดูหลอดเลือดได้ แล้วก็เห็นชั้นของไขมันได้
อืม อย่างนี้ถ้าเราเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยคุณหมอมีวิธีการรักษายังไงบ้างอะคะ
การรักษาอาจจะแบ่งง่ายๆสองอย่างค่ะหนึ่ง
อือฮึ
ก การรักษาด้วยการให้ยา อันที่สองก็คือรักษาด้วยการเข้าไปผ่าตัดถ่างขยายหลอดเลือดด้วยบอลลูนใส่สเตนต์ผ่าตัดลงไปเพื่อกรีดเอาชั้นไขมันที่แทรกอยู่ตามผนังเนี่ยออกมาเลยนะคะ
อืมค่ะ อะฮะ อ๋อ
อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับปัจจัยเสี่ยงของคนไข้ในการเลือกอีกทีว่าจะเลือกรักษาด้วยวิธีไหน
ค่ะ แล้วก็เป็นมากน้อยแค่ไหนด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนรอบข้างหรือว่าที่คนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นโรคนี้เราจะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษยังไงบ้างอะคะ
หลักๆคือหนึ่งเรื่องของอารมณ์ คืออย่าให้เครียดมาก
อืมค่ะ
อันที่สองเนี่ยก็คือจะต้องปรับเรื่องเกี่ยวกับอาหาร ไม่ให้มัน ไม่ให้เค็ม ไม่ให้หวานจัด เพราะว่าเป็นตัวปัจจัยเสี่ยงทำให้ตัวหลอดเลือดเนี่ยมีการอักเสบ แล้วก็มีไขมันไปแทรกได้มากขึ้น สุดท้ายก็คุมเรื่องยาค่ะ บางคนเนี่ยรักษาหายแล้วก็กลับไปเดินทำงานชีวิตปกติเลย
ค่ะ
คิดว่าตัวเองหายสนิทดี แล้วก็หยุดยา
ก็หยุดยา
แล้วก็เป็นซ้ำอีก
อืม ก็คือโรคนี้สามารถกลับมาเป็นซ้ำได้อีก
อ๋อ
ใช่ค่ะ ถ้ายังไม่เป็นโรคควรได้รับการตรวจเช็คสุขภาพบ้างค่ะ โดยเฉพาะคนที่อายุ
อืม
สี่สิบห้า ปี ซึ่งเริ่มมีปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดแข็ง
วันนี้ยุ้ยและน้องทัพทิมก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเราและชาวคลับสุขภาพ อย่าลืมทำตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ รับรองว่าแข็งแรงพร้อมสู้กับทุกโรคแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้าอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ เพราะเมนูเด็ดเพื่อสุขภาพพร้อมเสิร์ฟอยู่แล้วในช่วงคลับ Recommend หลังโฆษณาค่ะ